สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้ต้นฉบับของคลิปชื่อว่า The Universe Will Restore All Your Wasted Years หรือถ้าแปลชื่อคลิปเป็นภาษาไทยก็คือ จักรวาลจะช่วยฟื้นคืนปีที่สูญเสียไปทั้งหมดของคุณ จากช่องที่ชื่อว่า Eye of Wisdom เอาละครับ เรามาฟังเนื้อหากันดีกว่า คุณเคยเกิดความรู้สึกว่าเวลาช่างผ่านไปอย่างรวดเร็วบ้างไหม แล้วมันก็ทิ้งคุณไว้กับช่วงเวลาที่สูญเปล่าหลายปี พลาดโอกาสต่างๆไปมากมาย มันเป็นความรู้สึกที่พวกเราหลายคนคงจะเข้าใจได้ แล้วถ้าผมบอกคุณว่าท่ามกลางช่วงเวลาที่หายไปเหล่านั้น จักรวาลได้เก็บงำพลังลึกลับเอาไว้ให้แก่คุณล่ะ ลองรับฟังคลิปต่อไปนี้ แล้วดูว่าจักรวาลจะช่วยฟื้นฟูปีที่สูญเสียไปของคุณได้อย่างไรบ้าง จักรวาลจะช่วยฟื้นฟูหลายปีที่เสียไปได้อย่างไร จักรวาลมีความสามารถที่โดดเด่นในการฟื้นฟูเวลาที่เราคิดว่าหายไปหรือสูญเสียไป ก็เหมือนกับพลังงานที่เงียบงันที่คอยทำงานอยู่เบื้องหลัง เพื่อที่จะนำพาความสมดุลและความสอดคล้องมาสู่ชีวิตของเรา เมื่อเราคิดว่าความหวังได้สูญสลายไปหมดแล้ว จักรวาลก็จะก้าวเข้ามาเพื่อเตือนเราว่า เรายังมีโอกาสต่ออายุได้เสมอ วิธีการที่เราสามารถเห็นการฟื้นฟูนี้ได้ ก็ผ่านทางสัญญาณต่างๆที่ละเอียดอ่อนในชีวิตประจำวันของเรา สัญญาณเหล่านี้สามารถมาในรูปแบบของโอกาสที่ไม่คาดคิด การพบเจอใครโดยบังเอิญ หรือชั่วขณะของความชัดเจน ทั้งหมดนี้จะทำหน้าที่เป็นเครื่องเตือนใจอันอ่อนโยนว่า จักรวาลกำลังทำงานอยู่ตลอดเวลา เพื่อที่จะสอดประสานเหตุการณ์ต่างๆ นำเรากลับมาอยู่ในจุดที่จำเป็นต้องอยู่เสมอ การมีความศรัทธาในพลังแห่งจักรวาล ในการชุบชีวิตความเป็นอยู่ขึ้นมาใหม่ ไม่ใช่แค่การคิดถึงสิ่งที่ปรารถนาเท่านั้น แต่เป็นลักษณะพื้นฐานของจิตวิญญาณ และประเพณีทางปรัชญาที่สอนเราไว้ ให้วางใจในกระแสแห่งชีวิตตามธรรมชาติ และให้มีศรัทธาว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นด้วยเหตุผลบางประการ แม้ในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดของเรา ก็ยังมีแสงลิบหรี่แห่งความหวัง ว่าที่สุดแล้วสิ่งต่างๆจะลงเอยด้วยดีในที่สุด ความอุดมสมบูรณ์และการอวยพรที่ไม่คาดคิด ในการเดินทางแห่งการฟื้นฟู เรามักได้ประสบกับช่วงเวลาแห่งความอุดมสมบูรณ์ และการอวยพรที่ไม่คาดคิด ประสบการณ์เหล่านี้ทำหน้าที่เป็นหลักฐานที่จับต้องได้ ในความเมตตากรุณาของจักรวาล และความมุ่งมั่นที่จะฟื้นฟูสิ่งที่อาจดูเหมือนสูญหายไปแล้ว ความสำเร็จทางการเงินเป็นหนึ่งในการปรากฏขึ้นของกระบวนการฟื้นฟูนี้ ในเวลาที่เราคาดหวังน้อยที่สุด กลับมีโอกาสในการเติบโตทางการเงิน และความมั่นคงปรากฏออกมา เป็นการยกภาระความขาดแคลนและปูทางเพื่ออนาคตที่สดใส ราวกับเป็นจักรวาลที่บอกว่า ฉันไม่ได้ลืมเธอไปนะ ฉันอยู่ที่นี่เพื่อการให้ แต่ความอุดมสมบูรณ์ไม่ได้จำกัดแค่เพียงความมั่งคั่งทางวัตถุ มันยังรวมไปถึงความอุดมสมบูรณ์ของพรที่คาดไม่ถึง พรเหล่านี้เข้ามาในรูปแบบต่างๆ เช่น ช่วงเวลาแห่งความสุข การกระทำที่เปี่ยมด้วยความเมตตา หรือการพบเจอบางอย่างโดยบังเอิญ ก็เป็นการเตือนใจเราว่า แม้แต่ในตอนที่อยู่ท่ามกลางความท้าทาย ก็ยังมีความงดงามและความดีที่จะพบเห็นได้ เมื่อเรารู้สึกถึงแรงบันดาลใจที่จะแบ่งปันความอุดมสมบูรณ์ของเรากับคนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นโดยการกระทำของความเอื้อเฟื้อ หรือการแสดงออกซึ่งความเมตตา ที่กลายเป็นสัญลักษณ์อันลึกซึ้งของการฟื้นฟู ที่บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงจากกรอบความคิดของความขาดแคลน ไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ ที่ซึ่งทุกอย่างมีอยู่อย่างพอเพียง เพื่อความเจริญรุ่งเรืองสำหรับทุกคน พลังแห่งความหวัง ความหวังอันรุ่งโรจน์ได้ทำหน้าที่เป็นสัญญาณแห่งแสงสว่างในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุด ได้นำทางเราผ่านความท้าทายและความไม่แน่นอน ในการเดินทางของการฟื้นฟู ความหวังมีบทบาทสำคัญในการจุดประกายไฟในตัวเรา และเติมพลังให้กับความภาคเพียรของเรา เมื่อต้องเผชิญกับความยากลำบาก ความหวังทำให้เรามองเห็นอนาคตที่ดีกว่า ที่ความฝันของเรากลายเป็นความจริง มันเป็นสิ่งที่ย้ำเตือน เป็นสิ่งที่บอกว่าไม่ว่าสถานการณ์ปัจจุบันจะดูยากลำบากเพียงใด ก็ดูเหมือนจะมีความเป็นไปได้เสมอสำหรับการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวก จากตัวอย่างของชีวิตจริง และเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจ เราได้ร่วมกันเป็นสักขีพยานถึงศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงของความหวัง เราสามารถพบเห็นผู้คนที่ต่างก็สามารถเอาชนะอุปสรรคที่ดูเหมือนไม่อาจผ่านพ้นไปได้ โดยขับเคลื่อนจากความเชื่อมั่นที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงของวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า เรื่องราวของพวกเขาจะทำหน้าที่เป็นเหมือนเครื่องเตือนใจว่า ความหวังไม่ได้เป็นเพียงแค่ความปรารถนา แต่ยังทรงพลังจนขับเคลื่อนเราไปสู่เบื้องหน้าได้ ความหวังส่งเสริมความเชื่อในเรื่องของการฟื้นฟู มันทำให้เรามั่นใจว่าไม่มีความปราชัยใดๆที่เป็นสิ่งถาวร และทุกๆความพ่ายแพ้ ถือเป็นโอกาสเพื่อการเจริญเติบโต และการเปลี่ยนสิ่งใหม่ ด้วยความหวังก็เป็นแนวทางของเรา เราสามารถนำทางชีวิตที่พลิกผัน ด้วยความกล้าหาญและความยืดหยุ่น โดยไว้วางใจว่าจักรวาลล้วนมีแผนการไว้สำหรับชีวิตของเรา จุดประสงค์ของจักรวาลและความสงบสุขภายใน เพื่อที่จะได้พบความสอดคล้องกับจุดประสงค์ของจักรวาล เป็นแง่มุมที่ลึกซึ้งของการฟื้นฟูการเดินทาง มันเกี่ยวข้องกับการรับรู้และยอมรับความเชื่อมโยงกันของทุกสิ่งที่สอดคล้องกับการกระทำของเราในลำดับของจักรวาลอันยิ่งใหญ่ เมื่อเราปรับตัวเองให้สอดคล้องกับจุดประสงค์ของจักรวาล เราจะได้สัมผัสความรู้สึกสงบภายในอย่างลึกซึ้ง ความสงบนี้เกิดจากการรู้ว่าเราสอดคล้องกับกระแสของชีวิตตามธรรมชาติ และการกระทำของเราก็สอดคล้องกับบางสิ่งบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเราเอง การเข้าถึงความสงบภายในไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวกับการหลีกเลี่ยงความท้าทาย หรืออุปสรรค แต่มันเกี่ยวกับการค้นหาความสุขท่ามกลางความโกลาหล มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการยอมจำนนต่อการขึ้นขึ้นลงลงของชีวิต โดยไว้วางใจว่าทุกอย่างจะเปิดเผยออกมาในเวลาที่คู่ควร การเปลี่ยนแปลงทางจิตวิญญาณและการดำรงอยู่ เป็นส่วนสำคัญของกระบวนการเพื่อความสอดคล้องนี้ ในขณะที่เราเจาะลึกลงไปในการเดินทางทางจิตวิญญาณ เราจะเริ่มคลี่คลายความลึกลับของการดำรงอยู่ และค้นพบสถานที่ของเราภายในจักรวาล การเดินทางเพื่อการค้นพบตัวเองในครั้งนี้นำไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้ง และความเข้าใจที่มากขึ้นเกี่ยวกับจุดประสงค์ของเรา การเชื่อมต่อที่ลึกซึ้งทางจิตวิญญาณและความสงบภายใน จุดมุ่งหมายในการเดินทางแห่งการฟื้นฟู จะมีการตื่นรู้อันลึกซึ้งของตัวตนทางจิตวิญญาณ ที่มีความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำมาซึ่งความสงบภายในและการเติมเต็ม เมื่อเราเริ่มต้นการเดินทางครั้งนี้ เรารู้สึกถึงความตื่นเต้นภายในตัวของเรา เป็นการกระหายสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเราเอง ความกระหายทางจิตวิญญาณนี้ได้ผลักดันให้เราแสวงหาความเชื่อมโยงกับจักรวาลที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เพื่อสำรวจความลึกลับของการดำรงอยู่ และค้นพบความศักดิ์สิทธิ์ภายใน โดยผ่านการแสวงหาการเชื่อมต่ออันศักดิ์สิทธิ์นี้ เราได้มีประสบการณ์ของการเจริญเติบโตทางจิตวิญญาณ และการรู้แจ้ง เราได้ตระหนักว่าเราไม่ได้แบ่งแยกจากจักรวาล แต่กลับเป็นส่วนที่สำคัญของพื้นที่อันกว้างใหญ่แห่งการตระหนักรู้ อันนำมาซึ่งความรู้สึกสงบและความอุดมสมบูรณ์ เมื่อเราได้ตระหนักถึงสถานที่ของเราในโครงการอันยิ่งใหญ่ของสิ่งต่างๆ ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อจิตวิญญาณของเราเชื่อมต่อได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เราจะค้นพบว่าตัวเองถูกห่อหุ้มด้วยความรู้สึกของความสงบจากภายใน ความสงบนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ภายนอก แต่มันเกิดขึ้นจากการที่รู้ว่าเราได้รับการสนับสนุนจากจักรวาล ความสงบภายในกลายมาเป็นเพื่อนร่วมทางที่คงที่ของเราในการเดินทาง นำทางเราผ่านชีวิตที่ขึ้นขึ้นลงลงด้วยความสง่างามและความสงบ อันเป็นข้อพิสูจน์ว่าเป็นงานที่ฟื้นฟูของจักรวาล เอาชนะความเสียใจ สัญญาณที่จับต้องได้ว่าเราอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้อง ความเสียใจสามารถมีน้ำหนักมากมายในจิตวิญญาณที่ทอดเงาเหนือชีวิตของเราและขัดขวางความสามารถในการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า อย่างไรก็ตาม ในเส้นทางแห่งการฟื้นฟู มีความหวังในการที่จะสามารถเอาชนะความเสียใจ และค้นพบการเยียวยาและการไถ่บาป ผลกระทบจากความเสียใจที่มีต่อความเป็นอยู่ที่ดีของเราเป็นสิ่งที่ลึกล้ำ มันสามารถนำไปสู่ความรู้สึกผิด ความละอายใจ ความลังเลสงสัยในตนเอง อันเป็นตัวที่ขัดขวางเราจากการเปิดรับช่วงเวลาปัจจุบันอย่างเต็มที่ การขัดขวางความสามารถของเราในการสร้างอนาคตที่สดใสยิ่งขึ้น แต่ก็ยังมีความเป็นไปได้ที่จะเอาชนะความเสียใจด้วยความเมตตาต่อตนเอง และให้ความสำคัญกับปัจจุบันและอนาคตมากกว่า ด้วยการกลับมายอมรับความผิดพลาดของเรา และให้อภัยตัวเองสำหรับความผิดพลาดในอดีต มันจะทำให้เราหลุดพ้นจากภาระของความเสียใจ และเปิดตัวเองไปสู่ความเป็นไปได้ของสิ่งใหม่ๆ ด้วยการเปลี่ยนการจดจ่อของเราจากอดีตมาสู่ปัจจุบันและสู่อนาคต จะทำให้เราทวงคืนพลัง เพื่อใช้ในการกำหนดชะตากรรมของเรา แทนที่จะจมจ่ออยู่กับสิ่งที่อาจเป็นไปได้ เราได้ถ่ายทอดพลังของเราไปสู่การสร้างสรรค์ชีวิตที่พึงปรารถนา โดยมีการชี้นำทางจากบทเรียนที่ได้รับจากประสบการณ์ในอดีตของเรา กลยุทธ์ในการจัดการความเสียใจได้แก่การฝึกสติและการใคร่ครวญตนเอง โดยปลูกฝังความกตัญญูสำหรับบทเรียนที่ได้เรียนรู้ และตั้งเจตจำนงสำหรับอนาคตที่สดใสกว่าเดิม ด้วยการนำกลยุทธ์เหล่านี้มาใช้ สามารถปลดปล่อยการยึดติดความเสียใจ และการยอมรับแนวความคิดของการฟื้นฟูได้ หนึ่งในการเปลี่ยนแปลงที่โดดเด่นที่เราสัมผัสได้ก็คือ การเพิ่มขึ้นของความชัดเจนของความคิดและมุมมอง ในขณะที่เราจัดการกับความท้าทายและความพ่ายแพ้ของชีวิต เราได้พบกับม่านหมอกแห่งความสับสนและความสงสัย เราพบว่าม่านหมอกดังกล่าวได้ถูกยกขึ้นไป จนทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆได้ชัดเจนมากขึ้น ด้วยการเพิ่มความชัดเจนทางความคิด เราได้รับความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นของตัวเราเองและโลกรอบตัว เราสามารถปรับตัวเข้ากับภูมิปัญญาภายใน ปัญญาญาณและคำชี้แนะของเราได้มากยิ่งขึ้น ทำให้เราสามารถตัดสินใจให้สอดคล้องกับความดีงามสูงสุดได้มากขึ้นไปอีก ยิ่งไปกว่านั้น ความพ่ายแพ้และอุปสรรคที่เคยดูเหมือนไม่อาจที่จะผ่านไปได้ ก็แสดงตนกลายเป็นโอกาสเพื่อการเติบโตและการเรียนรู้ แทนที่จะถูกถ่วงด้วยความทุกข์ยาก เรากลับเข้าหามันด้วยความรู้สึกของความอยากรู้อยากเห็น และการเปิดกว้าง เมื่อรู้ว่ามันมีศักยภาพที่จะขับเคลื่อนเราไปข้างหน้าได้ ในการเดินทางเพื่อการฟื้นฟู ความชัดเจนของความคิดยังช่วยเราสามารถมองข้ามความผิวเผินของสิ่งต่างๆ โดยเข้าใจความหมายที่ลึกซึ้ง และวัตถุประสงค์เบื้องหลังประสบการณ์ของเรา เรามีการตอบโต้น้อยลง และตอบสนองในเชิงรุกต่อความท้าทายของชีวิต ด้วยความสง่างามและความยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้น การเยียวยาเป็นสัญญาณของการฟื้นฟู ในการเดินทางของการฟื้นฟู ความเยียวยาก็ปรากฏออกมาอย่างลึกซึ้ง และเป็นแง่มุมของกระบวนการเพื่อการเปลี่ยนแปลง ที่ครอบคลุมถึงการเยียวยา อารมณ์ ร่างกายและจิตวิญญาณ ที่สามารถมองได้ว่าเป็นหลักฐานที่เป็นความสามารถของจักรวาลในการฟื้นฟู และสร้างสิ่งใหม่ๆ การเยียวยาอารมณ์มีบทบาทที่สำคัญในการฟื้นฟูความเป็นอยู่ และความมีชีวิตชีวาของเรา เมื่อเราเผชิญหน้ากับบาดแผลในอดีต อารมณ์ที่ไม่ได้รับการแก้ไข และความขัดแย้งภายใน เราสร้างพื้นที่เพื่อให้การเยียวยาได้เกิดขึ้น กระบวนการบำบัดนี้ช่วยให้เราสามารถปลดปล่อยความเจ็บปวด และความทุกข์ทรมานที่ได้จับเราไว้เป็นเชลย และปลดปล่อยเราให้เป็นอิสระ โอบกอดชีวิตด้วยความสุขครั้งใหม่ รวมทั้งมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้น ผลกระทบของการเยียวยาทางอารมณ์ ขยายออกไปเกินกว่าโลกภายในของเรา จนนำไปสู่ความสมบูรณ์พูนสุขทางกายภาพของเรา จากการศึกษาพบว่าความทุกข์ทางอารมณ์ สามารถส่งผลให้เกิดอาการทางร่างกาย อาทิ การปวดเรื้อรัง ความเหนื่อยล้า และการเจ็บป่วย เปิดรับการเริ่มต้นใหม่ การเปิดรับการเริ่มต้นใหม่คือสิ่งสำคัญของการเดินทางเพื่อการฟื้นฟู โดยส่งสัญญาณการเริ่มต้นใหม่ และศักยภาพในการเติบโตและความสุข โดยไม่คำนึงถึงความพ่ายแพ้ หรือความท้าทายจากในอดีต จักรวาลได้นำเสนอโอกาสในการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆให้แก่เรา ความสำคัญของการเปิดรับการเริ่มต้นใหม่ อยู่ในความเชื่อที่ว่า จักรวาลมีพลังในการฟื้นฟูหลายปีที่สูญเปล่า และนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวก มันเชิญชวนให้เราปล่อยวางอดีต และก้าวเข้าสู่พื้นที่ที่ไม่คุ้นเคย ด้วยความกล้าหาญ โดยเชื่อมั่นว่ายังมีโอกาสใหม่ๆมากมายรอเราอยู่ ด้วยการเปิดรับการเริ่มต้นใหม่ เราได้เปิดตัวเองไปสู่ความเป็นไปได้ที่อยู่ข้างหน้า เราปลดปล่อยตัวเองจากข้อจำกัดของความหวาดกลัว และการลังเลสงสัย โดยยินยอมให้ตัวเองได้มีความฝัน และแรงบันดาลใจไปสู่จุดที่สูงสุดต่อไป ทุกๆการเริ่มต้น เป็นโอกาสในการสร้างตัวเราเองขึ้นมาใหม่ เพื่อสำรวจความหลงไหลใหม่ๆ และเพื่อไล่ตามความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่อยู่ลึกที่สุดของเรา จักรวาลนั้นให้การสนับสนุนเราในการเดินทางสู่การเริ่มต้น ด้วยการนำทางเราไปสู่เส้นทางที่สอดคล้องกับความดีงามสูงสุด ผ่านทางปัญญาญาณ เหตุบังเอิญประจวบเหมาะและความสงบ จักรวาลได้เสนอการกระตุ้นที่อ่อนโยน ผ่านทางสัญญาณที่ละเอียดอ่อน เพื่อให้เราก้าวกระโดดและยอมรับทุกการเปลี่ยนแปลง เส้นทางสู่การฟื้นฟูคือการเดินทางเพื่อการค้นพบและการเริ่มต้นใหม่ โดยไม่คำนึงถึงความพ่ายแพ้หรือความท้าทายในอดีต ทุกๆคนล้วนมีความสามารถโดยธรรมชาติในการดำเนินการเพื่อการเปลี่ยนแปลงตัวเอง การเดินทางสำรวจแนวความคิดของการฟื้นฟู เริ่มต้นด้วยการรับรู้ว่าความพ่ายแพ้และความยากลำบากนั้นเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์มนุษย์ อย่างไรก็ตาม การตอบสนองของเราต่อความท้าทายเหล่านี้จะเป็นตัวกำหนดวิถีชีวิตของเราในท้ายที่สุด โดยเลือกที่จะยอมรับเส้นทางของการฟื้นฟู ที่เรามุ่งมั่นต่อการเติบโต การเยียวยาและการค้นพบตัวเอง จุดศูนย์กลางของการเดินทางครั้งนี้ คือการตระหนักว่า การฟื้นฟูไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่เป็นกระบวนการวิวัฒนาการและการเติบโตอย่างต่อเนื่อง มันจำต้องใช้ความกล้าหาญ ความยืดหยุ่น และความเต็มใจที่จะเผชิญหน้ากับความกลัว และข้อจำกัดของเรา ผ่านการใคร่ครวญและการทบทวนตัวเอง ที่จะทำให้เราได้รับปัญญา อันจะนำไปสู่ความปรารถนา ค่านิยมและแรงบันดาลใจที่ลึกซึ้งที่สุด เพื่อนำทางไปสู่จุดประสงค์ที่แท้จริงของเรา การฟื้นฟูเกี่ยวข้องกับการปลูกฝังแนวความคิดเรื่องความอุดมสมบูรณ์ และความกตัญญู โดยรับรู้ถึงพรและโอกาสต่างๆที่มีอยู่รอบตัวเรา ด้วยการเปลี่ยนมุมมองจากความขาดแคลน มาสู่ความอุดมสมบูรณ์ เราได้เปิดตัวเองไปสู่ความเป็นไปได้อันไร้ขีดจำกัดที่มีอยู่ภายใน และอยู่รอบๆตัวเรา เป็นเส้นทางฟื้นฟูที่ไม่ได้เกิดขึ้นโดยปราศจากความท้าทาย แต่มันยังเต็มไปด้วยช่วงเวลาแห่งความสุข การเชื่อมต่อและการเปลี่ยนแปลง ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่ติดตามคลิปจนจบ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ได้บ้าง ถ้ามีคอมเมนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ที่ช่อง Book for Life แห่งนี้ ฝากทุกท่านช่วยกด Subscribe ให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ